มันต้องระยะทางเป็นหลายร้อยกิโลเมตรถึงจอดครั้งหนึ่ง อย่างน้อยอย่างต่ำๆเนี่ยต้อง 400-300 กิโลเมตร มันต้องใช้รถไฟความเร็วต่ำครับ ถ้าจะพัฒนาชนบทอ่ะคือให้หยุดเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> คนจะได้ขึ้นเอาผักมาเอาหมูเอาไก่มาขาย อันเนี้ยไอ้รถไฟความเร็วสูง มันจะหยุดที่ไหนบ้างครับนะใครที่นั่งเคยนั่งชินคังเซ็นต้อง200 กิโลเมตรนะมันว้าไปว้าไปอย่างนั้นนะก็คือ การที่จะสร้าง satellite สำหรับกรุงเทพ มันไม่ใช่ว่าให้เพื่อผ่อนคลายให้ความเจริญ เหมือนกับ คืออย่างนี้ฮะ อันเนี้ยขอ เมื่อกี้เคยบอกว่าเคยทำงานที่ transport section เนี่ย มันขัดกันเขาเรียกว่าระหว่าง velocity ความเร็วของยานพาหนะกับ accessibility ของยานพาหนะ ใครที่วิ่งรถไปธรรมศาสตร์นะครับวิ่งรถธรรมศาสตร์จะเห็นว่าสองข้างของข้างเนี่ยเขากั้นเป็นรั้วขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็คือ no access เพื่อที่จะให้ยานพาหนะวิ่งได้เร็วสองอันเนี้ยมันจะไม่ไปด้วยกันนะหมายว่าจะไปแต่จะให้รถเร็วต้องไม่ให้มี access มาก นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะก็คือไม่มี access ก็คือไม่มีสถานี ที่จะขึ้น แต่ให้วิ่งเร็วเหมือนกันเลยหลักการแบบอันเดียวกัน นะเกี่ยวกับเรื่องความเร็วสูง ทีนี้เขาทำอย่างนี้นะก็อย่างที่เดวิดฮาวิไม่ใช่เดวิดฮาวิหรอกนี่เป็นคำของมาร์กซ์ก็คือการลบ space by time เอาให้ไม่ว่า space มันจะไกลแค่ไหนก็ใช้เวลาสั้นลงใช่ไหมครับ อันนี้เป็นหลักการ ผมคิดว่าเป็นการขยาย satellite เหมือนกับ satellite เนี่ย เรื่องนครชัยศรีสมุทรสงครามอะไรเนี่ยนี่ตอนนี้เป็น satellite ของกรุงเทพ แต่อันนี้เป็น satellite ของการขยายตัวทางเศรษฐกิจ นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเข้าใจประเทศไทยเนี่ย มันต้องเข้าใจการโตของกรุงเทพเนี่ย dynamics ของกรุงเทพและคลาส ที่มีอิทธิพลในกรุงเทพส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพ ซึ่งมีทั้งเซิร์ฟผลประโยชน์ โดยตรงของตัวเอง แล้วก็เซิร์ฟกับ international capital นะฮะที่คู่กัน เราก็จะเห็นว่า คลาสเนี้ยคลาสของ ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับโปรดสังเกตนะคลาสที่อาศัยในกรุงเทพที่เขาอยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจข้างนอกนะว่าเป็นยังไงบ้าง มันห่างไกลกันมาก นะครับ อันนี้เราพูดแล้วก็พูดซ้ำเหมือนเป็น cliché แล้วล่ะ มันเฝือไปแล้วล่ะ ที่จะพูดว่าอ๋อความแตกต่าง อันมหาศาลนะครับ ระหว่างคนรวยคนจน The Phantom of the Opera ตั๋วเท่าไหร่ทราบไหมครับ อย่างนั้นขั้นต่ำแล้วครับ อยู่นู่นเลยไกลสุดเลย นะฮะที่จะเห็น subtitle ไม่ใช่ subtitle ข้างๆนี้ต้อง 5,000 Can you imagine?
คนดูเต็มทุกโลกทุกรอบ
For one ticket for 2 hours you have to spend 5,000 baht นะ5,000 บาท ถ้าเงินเดือนคุณ 7,000 คุณอาจจะดูได้แค่รอบครึ่งนะ <laughs> ต้องเก็บสตางค์ไว้ส่วนหนึ่งไว้กินกล้วยนะ กับกินน้ำฟรีนะถึงจะได้นะดูสิครับนะฮะนี่ไม่ดู แล้วก็ดูสิครับคนที่แต่งตัวนี่ก็เลยเปิดเผยความลับผมก็ไปดูเหมือนกัน <laughs> ว่าคนที่ไปดูนะเขาทำอะไรกันนะเขาอาชีพอะไรเขาเซิร์ฟอะไรนะก็คืออยากจะสรุปว่าตอนนี้ภาพของทั้งประเทศเนี่ยนะครับภาพทั้งประเทศเนี่ยในเรื่องของ space นะครับหมุนตาม dynamics ของกรุงเทพ นะคือกรุงเทพนี่เป็นการโตอันนี้เลยถ้าพูดในเชิงเมือง แต่ในทางเศรษฐกิจก็คือเซิร์ฟ ระบบ ทุนนิยมแบบหนึ่งที่กรุงเทพเป็นส่วนที่โยงกับระบบทุนนิยมที่อื่น นะ ยกตัวอย่างทำไม อันเนี้ยไอเรื่อง ไอ factory ที่ผลิต กล้องนะฮะผลิตกล้องผลิตหลายๆอย่างอยู่แถวๆอยุธยาผลิตไอ ชิ้นส่วนของ เครื่องรถยนต์รถอะไรเนี่ยนะฮะอยู่ใกล้ๆอันนี้เซิร์ฟกรุงเทพหมดเลย แล้วก็ไอจุดไอเนี้ยในประเด็นที่ฮาร์วีพูดถึง transport relations นะมีบอกเอ้ยเขาเถียงเป็นนี้อย่างนี้ไม่ได้ดูสิทำไมเขาถึงมีศูนย์ อะไรที่ลำปางเรียกไงลำพูนอะ อะไรไอ industrial นิคมนะ industrial estate ไปอยู่ที่ ลำพูนอ้าวไกลกรุงเทพนี่ แต่เราต้องมาตั้งคำถามว่าทำไมลำพูน นะเพราะลำพูนมันติดกับเชียงใหม่ฮะ มันติดกับเชียงใหม่ แล้วเชียงใหม่กับกรุงเทพไม่ใช่ area ในเชิง distance นะฮะอันนี้ถูก annihilate ไอ space ระหว่างกรุงเทพกับเชียงใหม่ไปได้เยอะแล้วนะทั้งบินทั้งถนนไฮเวย์ ทำไมไม่ เขาจะไม่สร้างไปเป็นจุดทำไมไม่ไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมที่ชัยภูมิบ้างอะฮะ
กำลังจะไป
ถ้าเกิดสมมติว่าเขาสร้างที่ชัยภูมินะเขาต้องตัดถนนอย่าง
กำลังไป
เฉียบเลย
กำลังไปค่ะ
กำลังไปใช่ไหม
พิจารณาแล้วค่ะ
กำลังนี่ก็นึกอันนี้เพิ่งนึกขึ้นมาได้ อาจจะดูจังหวัดที่ไหนที่มันแบบ มันไม่ค่อย accessible กับกรุงเทพอะนะถ้ามีก็ต้องมีสนามบินมีอะไรอะไรอะไรมารองรับนะนี่ก็คือผมคิดว่า คิดว่าเป็นภาพที่น่าตกใจ นะฮะภาพที่น่าตกใจ ที่ทั้งประเทศเลย ทั้งทุกส่วนของกรุงเทพเลยเนี่ยนะฮะ เป็นไปตาม กงจักรเป็นไปตามการ พลังของการเติบโตของกรุงเทพนะ หรืออันนี้พูดในเชิง space แต่พูดในเชิง class ก็คือว่า serve class ที่มาอยู่ในกรุงเทพแน่นอนคนที่ความจริง class ที่พอเรียกว่าเป็นจะเรียกว่า bourgeoisie นะครับ ในต่างจังหวัดเนี่ย จิ๊บจอยนะ จิ๊บจอยฮะ เป็นแล้วก็เขาตามกรุงเทพนะ ใช่ไหมฮะไอ้ bourgeoisie เหล่านี้เนี่ยที่อยู่ตอนนี้มีบ้านอยู่กรุงเทพท่านั้นมี connection อยู่ในกรุงเทพทั้งนั้นเลย ฮะ they are semi กรุงเทพ people นะ เพียงแต่ว่าอยู่ที่นั้นที่นี้เท่านั้น นี่ก็น่า แบบผมชอบหนังสือ title อันหนึ่งของวิลาสมณีวัฒน์นะ ซึ่งบังเอิญเขาไปแปลมาแต่ตอนนั้นผมชอบมาหยุดกรุงเทพหน่อยผมจะลงจำได้ไหมมีหนังสือของ วิลาสมณีวัฒน์เป็นคำที่ดีมาก แต่ว่าอันนี้ตอนหลังมารู้ว่ามันไม่ใช่คำที่เขาเอามาจากเมืองอื่นนะ ว่าหยุดกรุงเทพหน่อยผมจะลง นะมันตกทำไมนู้นก็ไม่โตเท่านี้นะ อันนี้เราจะต้องอาจจะต้องคิดสโลแกนใหม่ละแล้วก็ผมคิดว่าที่พูดว่าพรรคเพื่อไทยเพื่อ อะไรเสรีนิยมมากกว่าอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าไอ้พรรคอื่นก็เหมือนกัน แต่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นว่า พรรคเหล่านี้ มันไม่ใช่พรรค alternative อะไรอะฮะ สำหรับการพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่ง นะมีไหมพรรคที่จะคิด reform ใหม่ นะ special reform เอาตั้งพรรคนี้ก็ได้ Special Reform Party รับรองไม่มีใครเลือกทั้งคน ก็คือไม่มีฮะพรรคที่จะมาคิดถึงปัญหา ของการใช้ space และความสัมพันธ์ของคนบน space อย่างนี้ไม่มี นะ ลอง ซึ่ง เดี๋ยวนี้มันมีเสียงไหมครับเอางี้เอาสมัยผมเด็กๆนะก็ไม่เด็กอ่ะ ผมเป็นบัณฑิตอาสาสมัคร ตอนนั้นก็อาจารย์ป่วยเนี่ยจะพูดสมัยนั้นไม่ใช่อาจารย์ป่วยคนเดียวก็หลายๆคนพูดพัฒนาชนบทพัฒนาชนบทนะครับ แผนหนึ่งแผนสองแผนอะไรก็จะพูดพัฒนาชนบท ถามว่าตอนนี้ ไอ้คำว่าพัฒนาชนบทเนี่ย เราได้ยินกันบ้างไหม เราคล้ายๆ
คำนี้อันนี้ ตกยุค
ตกยุค เป็น ถ้าเป็นแฟชั่นที่เฉยแล้วใช่ไหมมันไม่สำคัญแล้วใช่ไหมไม่ต้องทำกันแล้วใช่ไหม พัฒนาชนบทนะจะพัฒนากันยังไงที่เถียงได้นะครับแต่นี่ไม่มีเสียงนะครับข่าวที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องเงินบาทจะขึ้นจะอะไรอะไรจะเท่าไรจะเนี่ยความเร็วสูงไอ้ น้ำอะไรอะไรอะไรต่างๆทั้งหมดอย่างนี้หมดเลยน้ำนี่ทำอะไรครับน้ำโดยหลักๆก็คือป้องกันกรุงเทพฮะ อันนี้ไม่ต้องปิดบังอะไรกันเลย นะฮะก็ลองดูสิครับว่าน้ำเนี่ยมันมีปริมาณเท่านี้เนี่ยคุณจะไปไว้ไหนนี่ว่ามัน ชวนจะไปไว้ไหนมันก็ต้องไปไว้สักที่หนึ่งอะฮะที่นั้นยังไม่ใช่กรุงเทพเพราะฉะนั้นการที่มันแค่มันต้องกันที่อื่นก่อนกันตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเรื่อยมา This is to serve กรุงเทพความเร็วสูงก็เซิร์ฟกรุงเทพ คนชัยภูมิอ่ะคนเลยอ่ะ นะฮะนี่ไงครับมันถึงว่าคนจนเนี่ยมันมี DNA ที่น้ำตามันเยอะมากนะครับ